อ่าสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงด้วยครับ วันนี้เรามาดูเหนือดวงสองนะครับ เก๊ออกก่อนเหรียญแท้อีกนะครับ ปั๊มข้างหน้าสองครั้งเหรียญที่ดูนี่คือเหรียญปลอมนะฮะ อ่า เดี๋ยวไปดูกัน นะครับ นี่เป็นลงยาด้วย ดูเหรียญเก๊ก่อน นิ้วแกะลงยาด้วยนะ ทองแดงก็มีนะ อันนี้เป็นลงยานำเลิกนี่เขียนนี้ด้านหลังเก๊นะปลอมนี่ดู กระแสจะขึ้นตรงๆ นี่น่าจะโรงงานเดียวกันทั้งหมดเลยนะ ขึ้นเสี้ยนตรงๆตรงๆเหรียญเขาอะถ้าคนไม่เคยเห็นนี่ถือว่าปั๊มดีนะครับ ถือว่าปั๊มดีนะค่อนข้างคมเลย ดูดิ อันนี้เหรียญเก๊นะครับ เหรียญปลอม เดี๋ยวพาเดี๋ยวท้ายๆเดี๋ยวผมพาไปดูเหรียญแท้นะ จำไม่ค่อย เหรียญรุ่นใหม่อะจำไม่ยากหรอกครับ ขอแค่เคยเห็นแค่นั้นเอง นะ เก๊เนี่ยออกก่อน ออกก่อนที่เขาจะวางขายกันอีกนะ ผมเห็นในกระทู้ก็ยังมีเลย อ่ะ ดูเนี่ยค่อนข้างคมเลย นี่เป็นไง เหรียญปลอมเนี่ยค่อนข้างคมนะ ขายโคตรดีเลยนะ ในแอปต่างๆที่ไลฟ์สดกันแอปต่อตอนี่โหตัวดีเลยนะครับ ซื้อขายระวังด้วย ส่วนราคามัน ส่วนตัวมันมีหลายเนื้อหลายรุ่นผมไม่ได้ตามราคาไม่มีราคาต้องเข้าไปดูแต่เหรียญไม่ไม่ได้ถูกจ๋าหรอกครับ เหรียญค่อนข้างมีมีราคาเพราะว่าคนซื้อใบไปมันมัน ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันมันเพิ่มมูลค่าไปเรื่อยๆนะครับต้องบอกงี้อ่านี่นี่คือเก๊นะนี่ผมเอามาให้ดูก่อน ที่เขากัดเป็นลายลงยาเนี่ยเพราะว่าเขาทำเสี้ยนไม่ได้ นะฮะแต่หน้าตาทำดีหมดเลยนะโดยรวมคือทำดี นะ นะอ่า นี่อันนี้ผมยืมจากพี่ๆในเพจมานะ นี่ดวงสองเก๊ นะฮะนี่ คือดูถ้าคนไม่เคยเห็นเนี่ยผิวค่อนข้างตึงนะทำค่อนข้างดีครับค่อนข้างดีหมดเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูท้ายๆนะพี่อย่าเพิ่งพิมพ์คอมเมนต์ทำไมไม่เห็นของแท้เลยใจเย็นพี่เดี๋ยวแป๊บนึง ก็มีบล็อกนะทำลายเรียบร้อยแล้วมีหน้าสองหลังหนึ่งนะก็คือปั๊ม อ่าเดินโค้งไว้ก่อนเนี่ยเดินโค้งไว้ก่อนแล้วก็มาปั๊ม อ่าอันสองเพิ่มรายละเอียดเพิ่มเส้นสายรายละเอียดนะครับ บล็อกหลังจะมีแค่บล็อกเดียวหน้าเนี่ยเป็นไงครับ ก็คือปั๊มหนึ่งขึ้นโครงจะไม่คมชัดก็คือแต่ว่า เขาจะปั๊มสองครั้ง นะปั๊มสองครั้ง ด้านหน้าเนี่ยปั๊มสองครั้งเพื่อเพิ่มความคมชัดให้เหรียญให้มันเก๊ยากหน่อยนะอ่ะ ประมาณ ประมาณนี้นี่หนึ่ง แบบเป็น ทำให้เหรียญตัดง่ายก่อนแล้วก็ เหรียญก็จะทื่อๆหน่อย แต่ที่เส้นสายรายละเอียดนี่ต้อง เน้น ไอ้ส่วนบล็อกเนี่ยไม่ยังอย่าเพิ่งถ้าใครเล่นยังไม่เป็นเนี่ยอย่าไปแยกนะครับอย่าเพิ่งไปแยกเดี๋ยวงง อ่ะอันนี้พูดอธิบายถึงบล็อกก่อนนะบางคนบอกเฮ้ยพี่พระมันมีสองบล็อกหรือเปล่ามัน มันมันไม่คมหรือเปล่าบางเหรียญนะแท้นะแต่ไม่คมหรือเปล่าอันนั้นเราอย่าเพิ่งไปเล่น ก็คือเล่นได้ถ้าคุณเป็นแล้วนะ อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจไม่ชัวร์นะครับแต่หมายถึงว่าเราเล่นอันที่เขาเล่นกันดิถูกไหมฮะ นี่เป็นเหรียญแท้นะนี่ โคตรคมเลยเนี่ยกระแสมันจะตีออกข้างหมดเลยนะไอ้ตีออกจากตรงกลางอะไปด้านข้างหมดเลยนะนี่ เหรียญโคตรคมโคตรแซดเลยครับ โหดูดิ นี่เป็นการปั๊มสองสองครั้งนะอ่ะนี่ คมกริบคมกริบนะ เนี่ยดูกระแสคมๆอย่างนี้ออกด้านข้างนะครับเส้นไม่ไม่ไม่ค่อยมั่วซั่วเท่าไหร่ก็คือเส้นออกไปในทางทิศทางเดียวกันหมดนะค่อนข้างดีอย่างนี้จำง่ายหน่อยดูเส้นหนาๆเข้าไปเลยหมายถึงว่า คือเส้นมันไม่ได้บางเหมือนการแกะสมัยก่อนนะคือเส้นพวกนี้มันจะหนาอ่า ถ้า ถ้าปั๊มไปเรื่อยๆอาจจะบางลงเรื่อยๆแต่ก็มันยังคมอ่าถึงบางแต่คมอ่าเนี่ยก็จำจำแค่นี้นะฮะ แล้วก็ถ้าดูแบบเอ้ยพี่ มันไม่ได้ว่ะมันไม่ได้อ่ะแล้วนี่มีเนื้อเกินตรงนี้ด้วย มีเนื้อเกินตรงนี้นิดนึงนะณช่วงเวลานี้นะณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปมันจะมีเนื้อเกินตรงนี้เหรียญแท้นะเหรียญปลอมยังไม่มี เหรียญปลอมยังไม่มีแต่อนาคตมีแน่นอนเชื่อผมมีเดี๋ยวมันก็มี นะ อ่าปึ๊บมานี่ปั๊บพี่มาดูขอบตัดตรงนี้เลยง่ายๆ ประมาณสิบ สิบ สิบนาฬิกาถึงสิบเอ็ดนาฬิกาประมาณนี้มีสี่แง่งมีสี่แง่งนะนี่ มีสี่แง่ง แง่ง มนมนนะไม่เอาแหลมนะแง่งมนมนอย่างนี้มนมนโหแง่งเบิ่มเลยนะค่อนข้างเบิ่มเลยแต่ ผมเห็นบอก มีท่านหนึ่งบอกว่ามีเก๊แล้วทำแง่งได้เหมือนกันแต่มันจะแหลมโหโหดเหมือนกันนะทำตัวนี้ได้เนี่ยเนาะตัวตัดได้เนี่ยก็ไม่ธรรมดานะ ดูมนมนไว้สีบ้างมนมนอย่างนี้นะ จำไว้แคปไว้ก็ได้ครับอ่ะแคปไว้แคปไว้เลย สีบ้างมนมนนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจงใจทำหรือเปล่าไอ้แกะเนี่ย พวกตัวตัดนะฮะไม่แน่ใจนะเพื่อเป็น เอ่อแนวทางเพราะว่าตัวตัดยุคใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่ไม่ค่อยตัดอย่างนี้นะฮะถ้าพูดกันเนี่ยตัวตัดยุคใหม่ๆมันจะไม่ค่อยมีตัวตัดที่แบบเป็นนูนเป็น เป็นบ้างเป็นขีดเยอะๆอย่างเงี้ยมีน้อยนะไม่ค่อยทำนะฮะ อันนี้เขาจงเจ้าของอ่า ผู้สร้างผู้จะสร้างเนี่ยเขาตั้งใจทำหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่ไม่ทราบนะฮะน่าจะถ้าสร้างผู้จะสร้างทำพวกประเภทนี้ได้ก็จะดีครับมันจะช่วยได้เยอะเลยนะนะถ้ามันบังคับได้นะผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาบังคับ การทำได้หรือเปล่านะ นี่มีสี่บ้างพี่แคปไปเลยโอเค ประมาณสิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาฬิกาประมาณนี้อยู่ช่วงนี้นะครับอ่ะ หลังเหรียญโคตรคมเลยดูดิ เล่นอันที่เป็นนะไม่ต้องไปแบบ ถ้าใครบอกมาว่าเฮ้ยอันนี้แจกกับมือนู่นนี่นั่นอย่าไปเล่นอย่าไปสนใจเอาเล่นๆเอาที่เป็นเนี่ยกระแสตีออกจาก หลังก็คือตีจากจุดกลาง ออกไปนะครับกระแสเหรียญมันจะเป็นอย่างเงี้ยก็คือมันมันจะ เวลาปั๊มเนี่ย อ่ามันจะแผ่ออกไปอย่างเงี้ยก็คืออย่างเงี้ยดูง่ายนะคือกระแสเหรียญส่วนใหญ่อะร้อย ยิ่งมันพระยุคใหม่เนี่ยแบบ ร้อยทั้งร้อยเนี่ยมันจะตีออก นะจากศูนย์กลางจากจุดศูนย์กลางเนี่ยมันจะตีออกนะฮะง่ายๆเลยอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ดูง่ายไปเลย ตัวจริงอาจจะคมกว่านี้คือแนะนำว่าถ้าเคยเคยเห็นตัวจริงเนี่ย มันก็จะง่ายหน่อยเห็นว่ามันเป็นเป็นรัศมีออกไปเลย คือมันจะเป็นแรงปั๊มจากตัวกลางลงไปปึ้งแล้วมันก็จะบีบ รีดออกไปด้านข้างครับ อ่าเข้าใจไหมบางคนเข้าใจง่ายก็โอเคหน่อยเนาะนี่ก็ไม่มีอะไรมากครับฝากไว้ด้วยแล้วบางทีไปซื้อจากคนนู้นคนนี้มาคือผมแนะนำว่าต้องดูเป็นก่อนอย่างแรกคือท่านต้องเอาตัวรอดก่อน <laughs> อย่าไปแบบ โอ้โหบ้านเก่าเสาโยเขารับจากมือเขารับจากวัดนู่นนี่นั่นอย่าไปสนใจครับ เดี๋ยวนี้มันมีไลฟ์สดที่ พี่ๆต้องระวังนะมีไลฟ์สดที่แบบพาไปชมบ้าน อ่ามันจะเป็นชั้นๆเลย คือมันจะพระมันจะอยู่ในกล่องแดงมั่งแหวนมั่งอะไรมั่งเหมือนที่ผมทำคลิปคราวที่แล้วไปเป็นคลิปแหวน สิบแปด เค นะ ก็คือ เขาจะเหมือนแบบเขาพาไปดูบ้านอ่าเจ้าสัวคนนี้คนนี้แล้วก็เอามาไลฟ์สด เอามาไลฟ์สดให้เราดูใช่ไหม แล้วก็ขายตรงนั้นเลยพี่ครับผมเหมามาทั้งหมดเนี่ยแสนสองแสนอะไรว่าไปแล้วเขาก็มาไลฟ์สดอันนี้เจ็ดร้อยเหรียญนี้เจ็ดร้อยมีกรอบมีอะไรด้วยเลยนะ อ่าเจ็ดร้อยแปดร้อยพันหนึ่งแล้วแต่นะฮะอันนั้นต้องระวังผมจะบอกเลยว่า มีแต่เจ็บตัวครับ ซื้อเหรียญเดียวไม่ทำไม่เท่าไหร่แล้วครับแต่ถ้าเราหลงและซื้อเรื่อยๆเนี่ยสิบเหรียญก็สี่พันอ่าสิบเหรียญก็สี่พัน สมมุติเสียสี่ร้อยห้าร้อยนะไอ้หลักร้อยอ่ะ ถ้าเราซื้อเยอะเราไปหลงซื้อบ่อยๆอย่างเงี้ย ก็คือสองร้อยสามร้อยถ้าผมมองว่าสองร้อยสามร้อยเนี่ยโอเคไม่เป็นไรซื้อเหรียญนึงถ้าชอบจริงๆนะแต่ก็ไม่สนับสนุนนะพี่ๆบอกตรง มีเหรียญหลวงปู่หลายหลายรุ่นน่ะไปลองดูครับไปลองดูใน หาดูตามกลุ่มตามเฟซตามอะไรเงี้ย มีถูกๆมี องค์ละสองร้อยสามร้อยมีหลักร้อยยังมีอยู่เยอะครับท่านไม่ได้ออกรุ่นเดียวนะนี่ถ้าเราอยากได้นะ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะพี่ๆเผื่อใครอยากได้ก็ลองไปดูครับหาดูง่ายๆนะ แต่ตอนนี้ศูนย์จองใบจองก็ยังมีเคสนะพี่ๆต้องระวังนิดนึงเพราะว่าจองใบจองนี่โหได้แต่ใบเลย อะไรก็ไม่ได้นะพระยังไม่มาถึงกว่าเราจะรู้ตัวอีกทีเนี่ยเรื่องใบจองเนี่ยปัญหาเยอะนะ เพราะว่ากว่าเราจะรู้ตัวอีกทีเนี่ย พระยังไม่ออกไงเราสั่งซื้อสมมุติเราสั่งซื้อมาแล้วอีกสามเดือนหกเดือน ถึงจะพระจะออกเนี่ยลองคิดดูดิพี่ กว่าเราจะรู้ตัวว่าใบจองนั้นปลอมหรือว่าจองไม่ได้เนี่ยโอ้โหหนักข้อเลย ถูกไหม มันก็ใช้เงินเราไปเชิบเชิบแล้วสบาย อ่ะ อันนี้ดูง่ายๆเนาะพี่ๆ ดูด้านหน้า ด้านหลัง ด้านหน้า ด้านหลัง แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวไล่ดูนี่ อันนี้เหรียญปลอมนะ อ่ะ อีกเที่ยวนึง นี่เหรียญปลอมเขียนน้ำเลิกด้วย เหรียญแม่งทำดีนะ ถ้าไม่เคยเห็นนี่ โอกาสมีโดน แต่เป็นเจ้าเดียวกันแน่นอนที่ผมดู มันเป็นโรงงานเดียวกันแน่นอน แม่งไม่รู้มันขีดขีดทำไมเพื่อให้เส้นสายเนี่ย น่าจะเป็นช่างคนเดียวกันหรือเปล่า เนี่ยดวงเก๊ทองแดงนะ อันนี้เก๊นะครับ ถ้าในแอปหลักร้อยนี่พวกนี้เก๊หมดเลย บอกเลย ถ้าเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยาอะไรพวกนี้หลักร้อยปลอมหมดเลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องสืบไม่ต้องมาเช็คหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ พี่ๆนะ นี่ดูตรงนี้เลย ง่ายๆ ตรงเนี้ยแม่งตัวจบเลย ตัวตัดเนี่ย สีบ้างมนมนนะ ไม่เอาแหลมมนมนนะ เพราะผมเห็นพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าถ้าแหลมมาปลอม อันนี้ผมก็ยังไม่เคยเห็นของจริงนะ ไอ้ที่ปลอมเป็นแหลมๆอ่ะ นี่ประมาณนี้นะ นี่มนมน สิบนาฬิกาถึงสิบเอ็ดนาฬิกาแค่นี้ แล้วก็เหรียญคมคมคมแบบอย่างนี้เลย คมคมเลย ดูไม่เป็นกูเน้นคมมาก่อน ง่ายๆ นี่ดูดวงตาท่านเส้นสายละเอียด พวกนี้ยังดู ง่ายนะพี่ แต่ว่าดูเสี้ยนดีกว่า มันจะดีกว่าเยอะ เพราะดูที่จมูกท่านเนี่ยจะโด่งๆ ไม่อูมนะ แต่ผมสังเกตของปลอมเนี่ยมันจะอูมๆนิดๆ อ่า พาไปดู เนี่ย เห็นไหม มันจะอูมๆจริงๆด้วย อ่ะ เนี่ย อ่ะ ประมาณนี้พี่ พี่ๆทุกท่าน ซื้อหากันให้มีความสุขนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า ยังไงก็ควรศึกษากันให้ดีสักนิดนึง อ่า วันนี้ไปก่อนฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Stone Story ห้าสิบห้า ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผม ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ใครอยากดูอะไรเม้นคอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวผมทำให้ โอเคครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ